อาหารห้าชนิดนี้นะคะ กินแล้วอ้วนแน่นอนนะคะ ไม่เชื่อเนี่ยถ้า ลองกินดูนะคะ ติดต่อกันสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย น้ำหนักไม่ขึ้นนี่กลับมาคอมเมนต์ให้คุณครูวีได้เลยนะคะ เมนูแรกที่กินแล้วอ้วนมากๆนะคะ คือข้าวเหนียวมะม่วง นะคะเมนูที่สองข้าวเหนียวทุเรียน เมนูที่สามปาท่องโก๋ เมนูที่สี่โดนัท และเมนูที่ห้าข้าวเหนียว หมูปิ้ง ฟังอีกครั้ง ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียนปาท่องโก๋โดนัทและข้าวเหนียวหมูปิ้งทำไมถึงกินแล้วอ้วนนะคะคุณครูวีเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ เวลาที่เรากินนะ ยกตัวอย่างเมนูแรกเลยข้าวเหนียวนะคะ ตัวข้าวเหนียวเนี่ยมีแป้งอยู่แล้วใช่ไหมคะ แป้งย่อยออกมาเราได้เป็นน้ำตาล เวลาเขาทำเมนูข้าวเหนียวมะม่วงหรือข้าวเหนียวทุเรียนใช่ไหมคะเขาจะต้องใส่กะทิลงไปนะคะ แป้งข้าวน้ำตาลไปเจอกะทิอย่างที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปที่ผ่านๆมา ร่างกายจะเลือกใช้คาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาลก่อน ส่วนกะทิไปไหนคะ เก็บเลยสิคะ รออะไรนะคะ เมนูต่อไปโดนัท โดนัททำจากอะไรคะ แป้งนะคะ เอามานวด แล้วเอาไปทอดบน น้ำมัน ทอดในน้ำมันนะคะ ร่างกายก็เลือกใช้แป้งก่อนนะคะ เลือกใช้น้ำตาลก่อน ส่วนน้ำมันที่ทอดเอาไปไหนคะ เอาไปเก็บสิจ้านะคะ โดนัทกับปาท่องโก๋คล้ายๆกันนะคะ เป็นแป้งที่ทอดในน้ำมันนะคะ เจอกันนะคะ น้ำมันก็เอาไปเก็บทันที เพราะส่วนใหญ่ก็จะอมน้ำมันด้วย ส่วนเมนูสุดท้ายปาท่องโก๋นะคะ โอ้ไม่ใช่เมนูสุดท้ายข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ ส่วนใหญ่ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ย เขาจะมักจะมีมันหมูติดเข้ามานะคะ เวลาที่เราทานเนาะโปรตีน จากเนื้อกับข้าวเหนียว ก็สามารถเอาไปใช้ได้เนาะ ส่วนมันหมูไปไหน เอาไปเก็บสิจ้านะคะ ปัญหาก็คือถ้ากินข้าวแป้งน้ำตาลผสมกันนะคะ กับไขมันนะคะ ไขมันคือเอาไปเก็บเลย เพราะว่าร่างกายเราเป็นเครื่องยนต์ที่สามารถใช้พลังงานได้ทีละหมวดได้ทีละส่วน ใช้ข้าวแป้งน้ำตาลเสร็จแล้วถึงจะไปใช้ไขมัน เพราะฉะนั้นถ้ากินคู่กัน อ้วนแน่นอนนะคะ คุณครูวีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วใครสนใจคอร์ส สามสิบ Day Challenge เปลี่ยนไซส์เปลี่ยนไซส์ใหม่ใน สามสิบ วันนะคะ สามารถทักที่ ไลน์ แอดหน้าช่องได้ หรือทักที่ Inbox ได้โดยตรงนะคะ ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาพิเศษในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เราเจอกันในคอร์สนะคะ